บอยบอยมีอันนั้นปะ พี่มีขนมปังผมไม่มี
อย่าเลยเดี๋ยวรอ
ใครใครจะเอาเมาส์ที่ผมเนี่ย
เยอะๆหมดแล้วนี่เป็นลมแดด น่าจะหมดแล้วพี่ พี่บอกเถอะเดี๋ยวเขาว่ารอนั่นอีก
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
เบื่อ
มันเก็บอยู่มันเก็บอยู่มันเก็บอยู่
มีคนเก็บมีคนเก็บ
จากไหนวะน่ะ
สวัสดีจ้านายคุณ อ้า โอ้ยพี่เจ็บคอว่ะ สวัสดีจ้า
สีอ่ะ
พี่เองพี่เอง
ฮัลโหลได้ยินไหม
แก๊งไม่มีพวก
นายกยืมได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยโอ้ ยัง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  อะไรอะตีเอานายกเข้าด้วยเหรอ
ขาวสู้ๆครับ
เข้าไปดูไอ้ดับ
ไมเบสเหรอไมเบสไมเบสตัวไมเบสเลย ไมเบสเหรอไมเบสเหรอ
เบสตายเบสตาย
อันนี้อะไรเนี่ยคุณมาเล่นโทรศัพท์ในสนามรบเขาเนี่ยอาตี
เอ้ยผมอยากดูผมอยากดู
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวรอเดี๋ยว
คุณตำรวจเล่นปะเนี่ยผมถามจริง
อะไรนะครับ
คุณเป็นคุณตำรวจเหรอ
เขาสงสารผมเหลือหมัดเดียว
หมัดเดียวเหรอครับให้ผมช่วยไหม
ไม่เป็นไรครับ
คำหน่อยคำหน่อย
โอ้เยอะจังอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลุดหลุดหลุด
ตายป่ะ
ผมเหลือหมัดเดียว
ตายป่ะ
แล้วเธออ่ะชื่ออะไร
เราชื่อนิว
นิว
ใช่ รู้จักเหรอคะ
สวัสดีครับคุณนิวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่คุณชื่ออยู่นะ
เอ้ยเดี๋ยวมันไปเก็บนะไม่ไปต่อยเหรอ
พักเหนื่อยก่อนผมพักเหนื่อยก่อน
นี่เอาจริงอ่ะเมื่อกี้
อย่า
เอาหน่อยเอาหน่อยพี่เอาหน่อย
ช่างช่างผมเห็นหลายรอบแล้วนะช่าง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยต่อยกันทำไม
ชุดดำมีมีดอ่ะ
เอาต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออ เออเออเออ เออเออ โอ้ลุย ลุย
เดี๋ยวไปตากันผมหน่อย
โดนนายกไปดิ
มาถึงเกิน โอ้โห โอ้โห
มานี่
ตายแล้วจบแล้ว จบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เนียน เนียนเหรออ๋อนายกดีกว่าโทษครับโทษครับ
พี่นายเหลือกี่หมัด
โคตรเก๋ดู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 
อ้าวไม่มีคนมาเก็บกล่องอ่ะคืออะไรอ่ะ
นี่ไง
อ้าวไม่มีคนมาเก็บกล่องอ่ะ
กูจะตายแล้วจะตาย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหมอหมอเขายังไม่เก็บเลยทำไมชุบแล้วอ่ะ หมอหมอ
โอ้โห วิ่งไวซะขนาดนี้ โอ้โห
เขายังไม่เก็บเลย
ล่วง
พอบอกเหรอ
อ่าโอเคโอเค <coughs> เอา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 
นายกอย่างเกรียนอ่ะ
เหลี่ยมเหรอ
นายก
เหลี่ยมเหรอ โอ้โห
นายกปลดก๊อตโหมดหรือเปล่า
เอาได้ผมเก็บเองมา ไม่มีใครเก็บผมเก็บเอง
นี่ไงเนี่ยฟูจิฟูจิอยู่ข้างหน้า
มาเขาไม่เล่นกันได้ไงเนี่ยคืออะไรเนี่ย เอามาเก็บดิมามาเร็วมาสุดฟ้ามาเร็ว คืออะไรตื่นอ๋อเพิ่งตื่นเหรอ
ผมเพิ่งตื่นมาเลยเลยครับเมื่อกี้
เอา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  เอาเลย
มีใครเก็บไหมอ่ะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นี่มันไม่มีใครเก็บเดี๋ยวผมงงอยู่เดี๋ยวเล่นกันยังไงไม่มีคนเก็บ
เก็บเลยพี่
อ้าว
โดนหมัดจุบหรือเปล่า นอนหมดอะนอนคู่อะครับ
โอ้โห
ช่วยพาผมออกจากตรงนี้หน่อยครับ
สองหนึ่ง สองหนึ่งเราไม่ลง
โอเคเรียบร้อย
อืม
เราดูดิเขาแพ้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ